สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านคลิป random เช่นเคยนะครับ ในหัวข้ออ่านคุณผ่านไพ่นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างแม่นยำ เป็นไปอย่างถูกต้อง เป็นแผนที่เป็น guideline กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ และหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปนี้ไพ่มีอะไรจะบอกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนอื่นขอดู 10 ใบก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอดู Celtic Cross 10 ใบคนที่เข้ามาดูนะครับ Nine of Cups The Moon ใต้สำรับเป็น สี่ถ้วยนะครับ โอเค เหมือนว่าตอนนี้นะครับ เหมือน คนที่เข้ามาดูมีสิ่งที่ คุณ กำลังคิดกำลังทำหรือเปล่านะครับ ใน สิ่งที่คุณอยากจะ จับอยากจะสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย คุณ เหมือนเริ่มที่จะใช้หัวใจนำทางนะครับ เริ่มจะใช้ ความรู้สึก ความเป็นตัวเองในการนำทางนะครับ แต่มันมีความกลัวไหมนะครับ ความกลัวที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเปล่าในการขับเคลื่อนครั้งนี้นะครับ มันเป็นเหมือนสิ่งที่มันอยู่ลึกๆจิตใต้สำนึก ความกลัวความไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวก็ได้นะครับ ที่ ลึกอยู่ในใจนะว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้ การเดินทางแบบนี้ การใช้หัวใจของเรานะครับ มัน มันจะเป็นยังไง ครอบครัวหรือคน คู่รักหรือคนใกล้ชิดจะเห็นด้วยไหม นะครับ กับสิ่งที่เราเลือกเราตัดสินใจเนาะ นะครับ แต่มองว่า ในตำแหน่งอนาคตอะ เหมือนคุณได้ทำนะครับ มันจะ ความชอบของคุณที่คุณ เริ่มขับเคลื่อนณ ตอนนี้เนี่ย มันจะ เป็นสิ่งเดียวกับ งานของคุณกับภารกิจของคุณนะครับ เหมือนได้ทำงาน ได้ทำในสิ่งที่ชอบที่เป็นงานไปด้วย นะครับ แล้วงานนั้นก็คือสิ่งที่ชอบนะครับ โดยสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วย มันจะมีคนเห็น มันจะมีคนที่ support บนเส้นทางนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดู Death หน่อยนะครับว่าคืออะไร ขอดูตำแหน่ง Death 1ใบนะครับ ขยาย มองว่านะครับ สิ่งที่คุณคิดมากอยู่ สิ่งที่ คุณกำลังเครียด กำลังเหมือน คิดไม่ตกนะครับ ที่บอกไปเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะครับ ของ The Moon เนี่ย มันกำลังจบลงอ่ะ เหมือนคุณจะตัดสินใจได้ คุณจะ ชัดเจนขึ้นนะครับ คุณจะได้เดินทางอ่ะ คุณจะได้ ก้าวทำสิ่งที่คุณกำลังคิดจริงๆจังๆสักทีนะครับ แล้วก็มองว่าบนเส้นทางนี้นะครับ มันเหมือนกับจะมีคนที่ เข้ามาเอื้อในเรื่องของทรัพย์ด้วยนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่มีฐานะนะครับ อาจจะเป็น คนที่รู้จัก เป็นคนในครอบครัวก็ได้ ที่เป็นผู้ชายนะครับ ที่ไพ่ขึ้นมาเนาะ นะครับ เอื้อเกี่ยวกับทรัพย์ด้วยนะครับ เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ เป็นทรัพย์ที่ เข้ามา ให้คุณนะครับ แล้วก็เหมือนบนเส้นทางนี้ก็ คุณจะ มองว่านะครับ ถ้าใครเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะครับ เหมือน คุณจะ เข้าใจความละเอียดอ่อน เข้าใจความรู้สึก ของตัวเองและผู้อื่น เหมือนเป็น เกี่ยวข้องกับคนที่มีเซนส์ด้วยก็ได้นะครับ หรือบนเส้นทางเนี่ยมี คนให้การ support คุณเนี่ย อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับ บนเส้นทางนี้คนให้การ support คุณเนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เป็นคนที่เป็นเหมือนแม่นะครับ เป็นคนที่จิตใจดีนะครับ แล้วก็สี่ถ้วยใต้สำรับเนี่ยมันเป็นเหมือน สิ่งที่คุณอาจจะรอคอยก็ได้นะครับ สิ่งที่ถูกหยิบยื่นมาโดยที่บางคนไม่คาดหวังก็ได้นะครับทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็สิ่งนี้ก็เข้ามาให้เราได้ทำนะครับ แล้วก็การทำครั้งเนี่ยก็ย้ำอีกทีนึงก็คือเป็นการทำด้วย หัวใจของคุณนะครับ เป็นการทำ ตามเสียงของหัวใจเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอให้ชัดเจนไม่ต้องเครียดนะครับ ความเครียดมัน จะจบลงและไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะครับ โอเค ขอดู Oracle นะครับ 4 ใบ สำหรับที่4ใบนะครับ โอเค พระนะครับ วันพุธปางอุ้มบาท พญายมราช ปางเทวดา สวรรค์เปิดทาง สับสน แล้วก็พลัดพรากนะครับ แม่ศรีเรือนเอาใจใส่ หิวโหยสังเวย เส้นสังเวย ควบคุมกำหนดทิศทาง แล้วก็ สมถะรักษาเยียวยา ทั้ง 8 ใบ 2 สำรับนะครับ Oracle มองว่านะตอนนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ สิ่งที่คุณเคย ไม่ได้ทำ สิ่งที่คุณเคยพลัดพราก สิ่งที่คุณเคยเสียดาย หรือสิ่งในอดีตใดๆก็ตามที่มัน เคยจะเป็นของคุณแล้วไม่ได้เป็น เคยจะได้ทำก็ไม่ได้ทำ เคยจะได้ก็หลุดมือนะครับ มันเหมือนกับว่า มันเป็นจุดที่ เป็นทางแยกนะครับ เป็นทางแยกแต่บนเส้นทางเนี่ย ทางแยกณตอนเนี้ย มันเหมือนกับเป็น โชคชะตาที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสวรรค์เปิดทางให้คุณนะครับ สิ่งใดที่มันเหมือนเคยหลุดลอย หลุดมือไปนะครับ มันเหมือนคุณจะได้กลับมานะครับ สิ่งใดที่คุณคิดอยากจะทำและไม่ได้ทำ คุณจะได้ทำนะครับ มันถึงเวลาที่เหมือน กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอื้อ นะครับ โชคชะตาเอื้อนะครับ บุญส่งถึงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนที่เหมือนกับ มีครอบครัวแล้ว หรืออีกเรื่องนึงนะครับ อันนี้มีครอบครัวแล้ว หรือ คนที่เป็นแม่คนก็ได้ ดูแลเอาใจใส่นะครับ เหมือน เป็นความเหนื่อย มันเหมือนกับไพ่ออกมาว่ามันเป็นความเหนื่อย ในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ ก็ ขอให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร balance ในกิจวัตรประจำวันในสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ในเรื่องงาน ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องการดูแลบุตรบริวาร ดูแล คู่ครองใดๆก็ตามนะครับ ไม่งั้นมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพของเราเองด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณล้มลงไปคนหนึ่ง มันจะแย่กันไปใหญ่เนาะ นะครับ โอเค ขอดู5ใบสุดท้ายนะครับ ทาโร่ มีอะไรจะบอกคน ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับ สำหรับคนที่ พลังงานเนาะ เข้ามาดูนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะเลื่อนระดับอะมันอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงการถ่ายเท การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ มันเหมือนกับคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งงานใหม่ถูกไหมครับ หน้าที่ใหม่ ภารกิจใหม่ตัวตนใหม่หรือสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มทำแบบที่บอกนะครับ แต่ว่าให้ระวังนะครับ ให้ระวังสิ่งที่มันจะเกิดกระทันหัน สิ่งที่มันคอยจะฉุดดึงรั้งคุณนะครับ มันเป็นเหมือน ความอยากเอาชนะคุณ การไม่ให้คุณไปถึงจุดตัวตนของคุณนะครับสำหรับบางคนให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ ความลุ่มหลงเรื่องที่ผิดศีลผิดธรรมนะครับ การหันกลับไปในเรื่องของพวกนี้นะครับ หรือการที่เราไปข้องเกี่ยวของเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเหมือนกำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรเนาะนะครับ เพราะถ้าคุณทำสำเร็จ มันก็จะเป็น อีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดีสำหรับคุณ แต่ในเรื่องของพลังงานเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะมีการ ฉุดดึงฉุดรั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ save ตัวเองนะครับในช่วงนี้นะครับ ในช่วงที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ